สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูแซ่บแซ่บเฮ็ดง่ายง่ายครับ ต้มแซ่บเล็บมือนางครับ กับแกล้มจานด่วนครับพี่น้อง บ่ต้องเสียเวลาต้มให้ตีนไก่มันเปื่อยครับ อันดับแรกเราก็เอาเล็บมือนางมาล้างทำความสะอาดก่อนเด้อครับ ล้างน้ำจักสองสามน้ำพู้นล่ะครับ ล้างให้สะอาดเลย ขาวขาวเลยครับ เครื่องต้มยำก็บ่มีหยังหลายครับ ข่าครับ หั่นเป็นแว่น ตามด้วยตะไคร้ครับ มะเขือเทศครับ เฮ็ดได้ง่ายง่ายเร็วเร็วเลยนะครับมื้อนี้ ตามด้วยหอมแดงครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับ ต้นหอมครับ ผักชีฝรั่งครับ ผักชีครับ ส่วนรากก็ใส่ต้มไว้ก่อนเด้อครับ ตามด้วยใบโหระพาครับ ใบกะเพราครับ ปลูกเองครับ เลยเอามาใส่เลย หอมหอมครับมื้อนี้ สุดท้ายก็มะนาวครับ อันดับแรกเราก็มาคั่วพริกก่อนนะครับ คั่วพริกแห้งให้หอมเลยครับ เวลาต้มแซ่บมันจั่งกลิ่นหอมน่าทานครับ ตามด้วยเครื่องต้มยำครับ เอาลงคั่วเลยครับ คั่วให้เกือบไหม้พู้นล่ะครับ ส่วนพริกเราก็เอามาตำเด้อครับ บุบบุบพอแตกครับ ประมาณนี้เด้อครับ มาเริ่มต้มแซ่บกันเลยเด้อครับ ใส่น้ำครับ ตามด้วยเครื่องต้มยำครับ ใบมะกรูดฉีกครับ ใส่คะนอครับ มะเขือเทศครับ เกลือนิดหน่อยครับ มะขามเปียกครับ น้ำเดือดกลิ่นสมุนไพรเริ่มออกแล้วเราก็ใส่เล็บมือนางไก่เลยนะครับ ตามด้วยพริกแห้งครับ โอ้ เป็นตากินแล้วเด้อครับ ปรุงง่ายง่ายครับ ผงนัวครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ปรุงให้ติดเค็มจักหน่อยเด้อครับ ส้มจากมะขามก็เริ่มออกครับ นี่ครับ พอสุดท้ายเราก็สิตัดด้วยมะนาวครับ สุกแล้วเราก็ใส่ผักครับ คนๆให้ผักจมลงไปครับ ส่ำนี้เราก็ปิดไฟครับพี่น้อง นี่ครับ ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ สุดท้ายก็มะนาวครับ ราดลงไปเลย พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง เป็นกับแกล้มก็สุดยอดเด้อครับ ซดน้ำนี่ก็รองคอดีครับ แซ่บแซ่บครับมื้อนี้